ตัวนี้จะเป็นแม่แรง ตะเข้สามตันนะครับผมตัวโหลดเตี้ยของโปโลนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นโช้คคู่เหมือนกันนะฮะ ก็ตัวสามตันนะครับมันก็จะสั้นกว่าสามจุดห้าตันนะครับ นี่นะผมให้เปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้สามารถยกสูงสุดได้ประมาณห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็คือประมาณแปดเซนครึ่งนะฮะ น้ำหนักตัวสินค้านะครับอยู่ประมาณสามสิบห้ากิโลกรัมนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับโช้คคู่นี่นะครับ นี่แล้วก็โหลดเตี้ยนะครับนี่ค่อนข้างเตี้ยมากนะครับ เดี๋ยวช่างลองยกให้ดูหน่อยฮะ นี่นะครับ ใครหาแม่แรง ตะเข้นะครับก็แนะนำหารุ่นดีๆหน่อยนะครับหรือยี่ห้อที่เชื่อถือได้นะครับเพราะว่าบางยี่ห้อนะครับยกยกไปแล้วมันร่วงเองนะครับอันนี้อันตรายมากนะครับ ซึ่งยี่ห้อเก่าที่ผมเคยขายผมเลิกขายเลยนะพอเจอแบบนั้นแต่ตัวนี้ยังไม่เจอนะครับไม่ไม่เคยมีปัญหาแบบนั้นนะครับ ก็แบรนด์นี้เชื่อถือได้นะครับวางใจได้เลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแม่แรง ตะเข้สามตันของโปโลนะครับผม